นายบาชาอัลอาซาสประธานาธิบดีซีเรียให้สัมภาษณ์สื่อทางการของจีนว่าพร้อมที่จะลงสมัครเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในอีกเก้าเดือนข้างหน้านะคะหากชาวซีเรียสนับสนุนแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของชาวซีเรียเองว่าจะเลือกใครเป็นผู้นำโดยประเทศอื่นก็ไม่มีสิทธิ์แทรกแซงไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรหรือว่าศัตรูของซีเรียก็ตามและย้ำว่าประเทศต้องการการสนับสนุนของประชาชนเพื่อเอาชนะศัตรูให้ได้ซึ่งก็มีเพียงผู้ก่อการร้ายเท่านั้นค่ะ
الشعب السوري تريد أن تكون.
ขณะที่นายโรเจอร์เฮิร์นผู้อำนวยการองค์กร Save the Children เปิด
Before this, focusing on the situation inside Syria after more than two and a half years of, of conflict.
เผยรายงานความ หิวโหยในเขต สงคราม ว่ามีชาวซีเรีย กว่าสองล้านคนที่ต้องทิ้งบ้านเกิดและอพยพไปอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพื่อหนีภัยสงครามกลางเมืองที่กินเวลาไปถึงสองปีครึ่ง โดยจำนวนผู้ลี้ภัยครึ่งหนึ่งเป็นเด็กที่กำลังเผชิญกับภาวะทุพโภชนาการเพราะไม่มีเงินพอที่จะซื้อขนมปังที่แพงขึ้นถึงสิบเท่าค่ะ นับตั้งแต่เกิดความขัดแย้งในประเทศนะคะก็ทำให้เด็กๆนั้นขาดสารอาหารและอ่อนแอซึ่งเป็นภาระหนักขององค์กรต่างๆในการช่วยเหลือเด็กในค่ายลี้ภัยรอบบ้านซีเรียค่ะ